ทานอาหารเช้ากันครับ ตอนนี้กำลังจะทาน ข้าว ก้อยปลากระป๋องใส่ดอกแคป่านะครับ ทีนี้ คลิปนี้สิ่งที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังนะครับ ผักนะครับไม่ว่าจะผักอะไรผักกวางตุ้งผักอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านเห็นไหมครับว่ามันเป็นรูๆครับ บางครั้งนะครับ เราก็จะคิดว่ารูที่เกิดจากผักใบเขียวเนี่ยครับ เกิดจากอะไรเกิดจากแมลง มาเกาะกิน ทำให้ผักเป็นรูนะครับ ผมกำลังอยากจะบอกและอยากจะแนะนำว่า บางครั้งไม่ใช่แมลงเสมอไปนะครับนี่อย่างนี้นะครับที่มันเป็นรูๆนะครับเห็นนะครับ นี่ครับที่เป็นรูๆนะครับ เกษตรกรบางท่านนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำก็แล้วไปนะครับเกษตรกรบางท่านนะครับบางรายนะครับ ก่อนที่เขาจะเก็บผักของเขาเนี่ย เขาจะเอาทราย นะครับทรายที่ก่อสร้างนะครับเม็ดทรายนะครับ ไปเผาไฟนะครับ จนร้อนๆทรายร้อนๆนะครับก็จะหว่านนะครับหว่านใส่ใบผักนะครับ หว่านโปรยลงไปนะครับพอมันโดนใบผักมันก็จะเป็นรูๆนะครับ ให้ เราผู้บริโภคผู้ซื้อนะครับเวลาไปเลือกผักเห็นโอ้เนี่ยผักเนี่ย ที่มันเกิดเป็นรูๆแสดงว่าผักนี้เนี่ย เขาปลอดสารพิษแน่นอนเพราะว่าเขาเนี่ย มีรูๆอย่างนี้ก็แสดงว่ามีแมลงมา เกาะมากินอยู่ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านใดที่ ไม่ได้ทำก็แล้วไปแต่เท่าที่ผมเคยเห็นผมก็เจอมากับตาตัวเองนะครับว่าเขาทำอย่างนั้นจริงๆครับ แต่บางเจ้าบางรายก็จะเกิดจากแมลงจริงๆฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมกำลังอยากจะบอกว่าจะเกิดจากอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็พยายามล้างให้สะอาดนะครับผักนะครับเพราะว่าผ่านกรรมวิธีการขนส่งอย่างไรบ้างนะครับ อยู่ในตลาดก็วางตรงพื้นตรงนั้นตรงนี้พยายามล้างให้สะอาดนะครับ จะเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างยิ่งมาเล่าสู่กันฟังครับ